สวัสดีครับกับพี่ชิCEEMEAGAME วันนี้พาไปดูช็อตบุ๋มบิ๋มชัชชุอรกระโดดบล็อก แล้วเกิดอะไรขึ้น แฟนๆชาวไทยใจหายกันทั้งประเทศเลยครับ ไปรับชมกันเลย ก็เป็นการรันเกมที่ยาวลูกหนึ่ง บุ๋มบิ๋มกระโดดขึ้นบล็อกนะครับ แล้วโดนตบลูกบอลเข้าไปอย่างจังระหว่างช่วงข้อมือ ถึงศอก ลงถึงพื้นนี่ถึงกับตัวงอกันเลย ก็น่าจะเจ็บพอสมควรเล่นเอาแฟนๆ โดยเฉพาะหนุ่มๆนี่ตกใจเลยนะครับ หลังเกมก็ยังไม่มีรายงานว่าน้องเจ็บหนักแต่อย่างใด ไม่ต้องเป็นห่วงกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่พี่ตั้งใจทำ ลาไปก่อน สวัสดีครับ